สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรคนโสดทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมังกรคนโสด มาดูว่าเนื้อคู่ที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณเขาคนนั้นคือใคร เปิดพลังงานเนื้อคู่ของชาวราศีมังกรนะคะ ที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตคนโสดชาวราศีมังกร ขอเนื้อคู่คนโสดของชาวราศีมังกร เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เนื้อคู่ชาวราศีมังกรที่คุณกำลังจะได้เจอเขาคนนั้นคือใครคะ ที่กำลังจะได้เจอเนื้อคู่ชาวราศีมังกร ใบแรกเลย Page of Wands เนื้อคู่ชาวราศีมังกร Seven of Wands ชาวราศีมังกรคุณได้เจอกับใครที่โอ้ เป็นพลังงานแห่งไฟ เพราะเขามีความเป็นผู้นำนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นต่างชาติหรือเอเชียก็ได้เช่นกัน Energy ของเขาอายุไล่เลี่ยกันกับคุณค่ะ แล้วก็ เพราะว่ามี Energy ของ Page of Wands นะคะ ความ ความ ความตื่นเต้น ความท้าทายนะคะ เขาเป็นคนที่มี มีการกระดุกกระดิกนะคะในตัวเองนะคะ คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจจริงจังตั้งมั่นจะทำอะไรก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ แล้วก็ถ้าอายุมากกว่าคุณแสดงว่าเขาต้องประสบความสำเร็จแล้วล่ะ เพราะว่าด้วยพลังงานขึ้นในเรื่องของการแบบสร้างและลุยชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆนะคะ เป็นคนที่สมบุกสมบันได้มาก็แบบได้มาด้วยความตั้งใจ ได้มาด้วยความภาคเพียรเพียรพยายามนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าชอบความท้าทายชอบทำกิจกรรมเดินทางไปตรงนู้นไปตรงนี้นะคะ ชอบเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของชีวิต แล้วก็มีมีความเป็นผู้นำมี mindset มี attitude ที่ดี มีเป้าหมายในชีวิต มี mindset นะคะ ที่เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ positive คิดบวก เป็นคนที่มีการวางแผนในชีวิต เป็นคนที่เรียงลำดับในชีวิต เป็นคนที่ดูจริงจังมากๆนะคะ คิดเยอะ คิดมาก มีภาระที่ต้องจัดการ หรือว่าเป็นคนที่ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่ามีอะไรที่ต้องทำแบบ คือเขาเป็นคนปลูก เขาเป็นคนสร้างนะคะ เป็นคนที่มี energy ของความเป็นการสร้างจริงๆนะ สร้าง สร้างเนื้อสร้างตัว ชอบ ชอบลุย ชอบท้าทาย ชอบเอ่อทำกิจกรรม เวลาว่างก็ไปทำนู่นทำนี่นะคะ ชอบอยู่กับพลังงานของเขาชอบไปหา passion ของเขา ชอบเดินตามความฝัน แล้วก็มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ มีขอบเขตในตัวเอง ปกป้องหัวใจของตัวเองได้ดีมาก แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ เนื้อคู่ชาวราศีมังกร คนที่คุณจะได้เจอ Two of Pentacles Nine of Cups Six of Pentacles เป็นคนที่มีหลายอย่างในชีวิตที่ต้องทำนะคะ เหมือนกับว่าชีวิตเขา เขายุ่งมากนะคะ ไม่ไม่ทำงานก็มีกิจกรรมทำนู่นทำนี่ และเป็นคนที่ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ดี handle อะไรบางบางอย่างในชีวิตหรือหลายสิ่งหลายอย่างได้ดีมากๆเลย เป็นคนที่โสดสวยรวยมีเสน่ห์นะคะ เรียกได้ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองมีความสุข มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ น่ารักนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ เป็นพลังงานของความสุขนะคะ คือใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข วันว่างของเขาอาจจะต้องอาจจะชอบไปตรงนู้นตรงนี้บ่อยๆนะคะ หรือว่าเขาอาจจะ งานเขาอาจจะล้นมือ เขาอาจจะทำงานหนักทำงานเยอะ อาจจะด้วยภาระหน้าที่ ที่ต้องทำหรือเป็นเพราะว่าในประเทศเขาจะต้องเหมือนมีการแข่งขันสูงอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ และเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่จิตใจดี อาจจะต้องมีใครมาขอพึ่งพาเขาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวญาติพี่น้อง หรือว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีชอบ ชอบเหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งได้ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนหรือทำบุญคนไม่ขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยนะคะเขา แล้วเหมือนกับว่า เขามีความต่างจากคุณ นะคะ เหมือนเขาเป็นคนที่ใช้ในเรื่องราวของสัญชาตญาณของตัวเองได้ดี นั่นคือเขา manifest เขาดึงดูดสิ่งที่เขาต้องการเข้ามา เหมือนเขามี intuition บางอย่างข้างใน เขามี passion อะไรบางอย่างในตัวเอง เขาสามารถที่จะรู้สึกว่า คือเขาสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ เขามีความตื่นเต้นเสมอถ้ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาหาเขา นั่นคือความแบบ ความเป็นเด็กความกระดุกกระดิกนะคะ อะไรแบบเนี้ย มันมีเหมือน inner บางอย่างของเขายังเป็นเป็นเด็กอยู่นะคะ ถึงแม้ดูจะอายุมากแล้วก็ยังคงมีความเป็นเด็ก น่ารักนะคะ มีเสน่ห์ดูใครอยู่ใกล้แล้วหลงเสน่ห์แล้วก็รู้สึกเย็นสบายมีความสุข ถึงแม้บางทีก็จะรู้สึกว่าดู นิ่งๆบ้าง นะคะ ดู พูดเยอะดู เงียบๆหรือว่าดูอะไรบางอย่างที่น่าค้นหา แต่เขาก็มีความจริงใจนะคะ ให้กับเพื่อนให้กับ บุคคลรอบข้างของเขานั่นเอง คนนี้มีความเป็นธรรมชาติสูงนะคะ ด้วย energy ของเขาหรือเธอคนนั้น พลังงานน้ำดินแล้วก็ไฟที่เกิดขึ้นในตรงนี้ Page of Cups แล้วก็ The Hangman อืม อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ หรือเด็กกว่า หรือถ้าอายุมากกว่าก็จะดูอ่อนกว่าวัยสมวัย เพราะว่าเขาเป็น เขาเป็นคนที่มีศิลปินศิลปะนะคะ ชอบ อาจจะร้องเพลงได้ อาจจะชอบเล่นดนตรี อาจจะชอบแต่งตัว ชอบ ชอบแต่งตัว ชอบ ช้อปปิ้ง หรือว่าชอบ เล่นกีฬานะคะ เล่นกีฬาทางน้ำ เล่นกีฬาทางบกนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ทำกิจกรรม เป็นคนที่ เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีโลกส่วนตัวของตัวเอง เป็นคนที่สามารถเดินทางท่องเที่ยวคนเดียวได้ เป็นคนที่มี Two of Cups Soul Connection ของความรักความสัมพันธ์ เป็นคนที่แข็งแกร่ง ทุกคน The Lovers เกิดขึ้นด้วย Soul Connection หรือพลังงานของ Twin Flame ที่คู่รักมีความแตกต่าง คุณและเขาเหมือนกับว่า อาจจะอธิษฐานถึงกัน อาจจะรอคอยถึงกันและกันในความรักความสัมพันธ์ เพราะเขามาด้วยมาตรฐานของเขาที่สูงมากมากๆจริงๆ คนคนนี้จิตใจแข็งแกร่ง เข้มแข็งหนักแน่นนะคะ เด็ดเดี่ยว แล้วก็กล้าหาญกล้าที่ตัดสินใจกล้าทำกล้าลงมือ คือเขามี เขามีความเป็นคนที่อดทน มาก ใจแกร่ง ใจเข้มแข็งนะคะ แบบนี้ เพราะว่า อาจจะด้วยแรงกดดัน อาจจะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมา อาจจะด้วยใจเขาด้วยนะคะ ใจที่ฮึกเหิมของเขา เพราะว่าเป็นคนที่มี attitude แล้วก็ positive mindset ที่ดีมากนะคะ เป็นระดับผู้นำหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ การพัฒนาการคิดการวางแผนศิลปิน ศิลปะความการวางแผน การคำนวณการ การคิดประมวลผลหรือว่าการทำอะไรที่มันเหมือนกับ อาจจะทำไร่ทำสวนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าการวางแผนระยะยาวไกลๆนะทำธุรกิจก็ต้องวางแผนการลงทุนสร้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอสงอสังหาอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกัน หรือเป็นคนที่ สร้าง performance จาก ที่ไม่มีเลยกลายเป็นผู้นำคนที่ประสบความสำเร็จด้วย แล้วก็ Two of Cups เป็น Soul Connection ของความรักเป็น Twin Flame หรือว่า Soul Contract คู่หู หุ้นส่วนชีวิตคุณนะคะเป็นทั้งคนรักเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพลังงานแตกต่างนะคะพลังงานแห่งลมเกิดขึ้น The Lovers ความรักความผูกพัน คุณอาจจะมีใครเข้ามาชอบคุณเกินกว่าหนึ่งคนด้วย เช่นกันคุณอาจจะมีทั้ง Soulmate คุณอาจ Soulmate ที่เป็นเพื่อนกัลยาณมิตรนะคะหรือว่าอาจจะเป็นใครที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตกันและกันจริงๆ ที่ เป็นคู่ชีวิตเป็นคู่บุญบารมีของกันและกันนะคะ เพราะว่าชาวราศีมังกรคุณมีเสน่ห์มากเหลือเกิน คุณอาจจะเจอใครก่อนก็ได้ก่อนที่ได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนั้น คุณรู้สึกถึงเขาเขารู้สึกถึงคุณนะคะ อย่างอย่างที่บอกนะว่า คุณและเขามีเสน่ห์ มีความเซ็กซี่ตกหลุมรักตั้งแต่แรกพบนะคะ หรืออะไรบางอย่างใน ใน connection แบบนี้มันมันมีอยู่แล้ว เช่นอาจจะเป็น เพื่อนแนะนำหรือว่าการได้เดินทางการได้ทำอะไรบางอย่างทำให้คุณได้เจอกับเขาคนนั้น เหมือนมาด้วยแรงอธิษฐานแรงดึงดูดจริงๆอะค่ะ อย่างที่บอกว่าเหมือนตัวตนของเขา manifest ทั้งความรักทั้งงานเข้ามาทั้งเงินเข้ามาแล้วเขาใช้สัญชาตญาณของเขาได้ดีว่าเขาจะต้องทำสิ่งนี้ เริ่มต้นสิ่งนี้ลุยสิ่งนี้ ถึงเวลาหรือยังไม่ถึงเวลา The Lovers คู่แท้ แห่งรักแท้เกิดขึ้น สวยงามมาก Two of Cups หรือใครบางคนกำลังจะกลับมาหาคุณชาวราศีมังกร บางท่านอาจจะได้เจอเขาแล้ว คนคนนี้โสด มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ เขาเป็นตัวของตัวเองมากเลย เขาร่าเริง เขาเป็นคนร่าเริงสนุกสนานมีความสุข และก็เป็นคนที่มีความเชื่อในแรงดึงดูด หรือว่ามีความเชื่อในเรื่องของดวงดาว The Sun อะไรแบบนี้นะคะ ชอบดูพระอาทิตย์ตกอะไรแบบนี้ หรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะ เพราะว่ามันเหมือนกับ The Sun เห็นไหมคะ สามดวงเลยทีเดียว นั่นหมายถึงความรักครั้งนี้สะท้อนในเรื่องของจิตวิญญาณระหว่างคุณและเขา สะท้อนในเรื่องของความเป็นธรรมชาติ สะท้อน สะท้อนถึง ความลึกซึ้งของความรักที่ทำให้คุณได้เปลี่ยนผ่านพลังงานอะไรบางอย่างด้วย เหมือนคุณจะมี โซเมทที่เป็นกัลยาณมิตรคู่ชีวิตของคุณเข้ามาทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนี้ด้วยเช่นกัน ขอความรักชาวราศีมังกร getting getting to know each other นะคะ เรียนรู้กันและกันนะ เหมือนคุณและเขาเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามา ทำให้เอ่อเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นการเรียนรู้กันและกันไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกับว่าความรักครั้งครั้งนี้เป็นรักนิรันดร์นะคะ ใครบางคนจะหวนกลับเข้ามาหาคุณ trust เชื่อและศรัทธากับสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอต่อไปนี้ เพราะว่า intuition ของคุณ ความรู้สึกของคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งที่เป็นรักแท้และคู่แท้จริงๆ มันมีความเซ็กซี่มากๆ มันมีความเคมีที่เข้ากันและก็ศีลเสมอกันจริงๆ Let's go of control issues เรียนรู้ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เชื่อว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากเดินทางไปที่ไหน อยากทำอะไรบางอย่างใหม่ๆกับตัวเอง หรือ เหมือนสิ่งที่คุณคุณทำคุณเปลี่ยนคุณโยกย้ายสิ่งใหม่ๆทำให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้นด้วย และเขาคนนี้มาพร้อมกับสีสันชีวิตของคุณ เขาจะมีสีสัน เขาจะมีกิจกรรม เขาจะมีอะไรความต่างบางอย่างที่เขาทำแล้วคุณทำกับเขาได้ นั่นหมายถึงอาจจะเป็น สมมติว่าเขาเป็นเก้าถ้วย เขาชอบแต่งหน้า เขาชอบแต่งตัว เขาชอบท่องเที่ยวนะคะ เขาก็จะมาทำกับคุณได้ เขาจะสามารถแต่งหน้ากับคุณได้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าคุณ ถ้าเขาเป็นแบบทำกิจกรรม เช่น เขาอาจจะ เป็นอะไรดีนะคะ เล่นโยคะ หรือว่า เล่นกีฬาทางน้ำอะไรแบบนี้เขาก็สามารถสอนคุณได้ สอนคุณว่ายน้ำได้อะไรแบบนี้คือมันจะมีอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ เพราะว่าเป็นคู่ชีวิตหุ้นส่วนชีวิตกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อนุญาตให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ ชาวราศีมังกร แล้วคุณจะได้รู้ว่าใครที่เข้ามาทำให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ความแตกต่าง แล้วก็คู่ชีวิตคู่ชีวิตคู่แท้ แล้วก็พลังงานของคุณเกี่ยวกับ การที่จะได้เห็นมุมมองอะไรถึงสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายทั้งสองคนด้วยนะคะ สะท้อนถึงความแข็งแกร่งในเรื่องราวของชีวิตที่ที่ไปด้วยกันจนกระทั่งบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตนะคะ ขอความรักชาวราศีมังกรไหนดูซิเห็นไหม ว้าวนะคะ เห็นไหมคะ Engagement rings นะคะ ความรักชาวราศีมังกร เดทออนไลน์ ความรักครั้งนี้คาเมราเป็นความทรงจำครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และทุกคนเห็นไหมนะคะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่า คุณและเขาจะได้เติบโตด้วยกันนะคะ เติบโตมี performance มีการตื่นรู้ การ renew and rebirth หรือว่าไม่ใช่สิ มันเหมือนกับว่าอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่า renew และ grow นะคะ ก็คือการเติบโตนะคะ การตื่นรู้ของตัวเองของกันและกัน แล้วแล้วก็พัฒนาการเติบโตนะคะ ในชีวิตที่ที่เข้าใจอะไรมากขึ้นอย่างที่บอกว่ามันซึมซับในเรื่องของไม่มี toxic ในความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับส่งเสริมกันและกันเป็นคู่บุญบารมีของกันและกันอย่างที่บอก และคุณอาจจะได้เจอกับเขาบนโลกออนไลน์ หรือว่ากิจกรรมอะไรบางอย่างทำให้คุณได้เจอเห็นไหมคะเดทออนไลน์นะ Get back out there meeting someone new นะคะ คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ และบางท่านในที่นี้ เหมือนกับอะไรบางอย่างในความรักที่จะหวนกลับมาอีกครั้ง หวนกลับมานั่นคือการได้เจอแล้ว แล้วก็กำลังที่จะได้ commitment พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันแบบ ถึงเวลาฉันจะมั่นหมายเธอแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ ใครบางคนจะชวนคุณออกเดทนะคะ ชาวราศีมังกรสวยงามมาก วันนี้สวัสดีค่ะ